สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคน วันนี้เช้าอากาศสดใสดีมากเลยครับ ไม่ได้ถ่ายคลิปวิดีโอให้เพื่อนๆดูหลายวันแล้วนะครับ วันนี้ผมเอาผลิตผลอีกหนึ่งอย่างนะจากสวนหลังบ้านมาให้เพื่อนๆดูนะฮะ ที่กำลังเห็นอยู่นี้เขาเรียกว่า ต้น ม่วงมุดนะฮะภาษาใต้เรียกว่าม่วงมุดนะฮะ หรือจะเรียกว่ามะม่วงมุดนะฮะ ลักษณะต้นก็จะเป็นแบบนี้ ลองดูก่อนนะครับ ลักษณะต้นของมันเนี่ยใบของมันเนี่ย จะคล้ายๆกับต้น มะมุดนะฮะ ต้นมะมุดหรือเรียกว่าลูกมุดบ้านเรานะฮะภาคใต้นะครับ ปีนี้เป็นการติดผลปีแรกนะครับ ลักษณะของมันเนี่ย ต้นก็จะเหมือนต้น มะมุดนะฮะแต่ลูกของมันเนี่ยเหมือนมะม่วง แต่มีกลิ่นของผลเนี่ยตอนสุกเนี่ย เหมือนมะมุดนะฮะ ต้องมาลุ้นนะฮะ ว่าปีนี้จะติดลูกหรือเปล่านะฮะ ปกติมันจะออกดอกเต็มต้นเลยนะฮะต้นใหญ่ๆเนี่ยดอกสีม่วงสวยมากนะครับ ที่ไหนชื่ออะไรครับ ถิ่นไหนก็ลองคอมเมนต์มาได้นะครับผม ขอบคุณครับ